หัดสุกไหม
ขอเรียนเชิญทุกคนนะคะอนุโมทนาสาธุไปวันครบรอบบ้าน บี เอ็น นะคะวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม
กระดกระดา
ที่อะไรนะ มูลนิธิคนชราหญิงค่ะ แม่ไม่ต้องกลัวแม่ แม่กลัวไปบ้านหลังบ้านพักคนชราแม่ นะคะวันนั้นวันนั้นเนกับใบก็ไปด้วยก็เชิญทุกคนไปร่วมทำบุญกันนะคะ แล้วก็วันพฤหัส เดี๋ยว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 นั้นยังไม่จบแป๊บนึง ทำอะไรนะ ไม่ใช่ยังไม่จบเมื่อกี้อ่ะ
ทำบุญ
อ๋อ ทำบุญต่อ ก็ มีอาหารอร่อยๆให้ทานนะคะแล้วไปได้มา แล้วก็มีเกมสนุกๆให้เล่นนะคะ ทุกคนก็ฝากด้วย
อยากไปอ่ะ
สำหรับใครก็มาดิ
มาไม่ได้
ทำไม มา ถ้าไม่เห็น
รออยู่หน้าบ้าน
ถ้าไม่ถ้าไม่เห็น
ขาซัก
ถ้าไม่เห็นวันนั้นนะ
เลยเห็นหน้าบ้าน
จะโกรธ
อยู่หน้าบ้านสงใจ
เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วมันนอนที่บ้านพักคนชรานั่นแหละ
เชิญทุกคนนะคะ ใครที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ ผ่านคลิปนี้ไปต่างจังหวัดมาเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นพวกหนูและหนูไม่เคยเห็นก็
บ้านแตกแน่เลยเนี่ยเลยมา
มานะคะ ทุกคนเลยอยากเห็นทุกคนเนาะ
คือบ้านมันเล็ก
โอเคค่ะ แล้วก็ วันที่ สิบอะไรต่อนะ สิบเอ็ดอ้าวสิบเอ็ดก่อนสิบสี่เหรอ
จ้า
ไปแถลงข่าวลีลาศก่อน จะได้เห็นเต้นอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็ยังขายหน้าไม่พอนะ ก็จะอีกรอบหนึ่งทางการเต้นลีลาศก็ไปให้กำลังใจด้วยนะคะ
ครั้งที่แล้วสวยออก
ที่ไหนอ่ะ
สมาคมลีลาศเหมือนกัน
ที่เดิม
ที่เดิม
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวทวิตบอกเวลาอีกทีนึงถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงนะคะ โอเค แล้วก็ สำหรับคอนมินิคอนเนสกล้องนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมสิ้นเดือนนี้ ก็ใครยังไม่ซื้อบัตรนะคะ ซื้อให้หมดเลยนะคะ
ซื้อแล้ว
แซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บดูดีแซ่บเหมือนกัน
มีเลี้ยงด้วยเหรอ
แล้วก็ฮะ
มีเลี้ยงส้มตำด้วยเหรอ
มีมีโดนส้ม คอนเซ็ปต์เอ้ยคอนเซ็ปต์นะคอนเซ็ปต์ What is love รักคืออะไร รักนั้นคืออะไรไปตามหาความรักได้กับเนสแล้วก็กล้องนะคะเน่ แล้วก็อย่าลืม สุดท้ายอย่าลืมดูมอเมาด้วย วันพฤหัสศุกร์ พฤหัสศุกร์นะคะมอเมา
ออกมาเมาได้ยินฟูเมาสามสี่ลีลาสิงหา
มอเมาส์ไม่ใช่ฟูเฮา ยังไม่ถึงเฮ้ยเราเอาแค่เดือนนี้ก่อนไหม
แข่งเหรอคะ
ใจเย็นๆแถลงข่าวก่อน
สามสี่ลีลาศสิงหาแข่ง
เอองานเยอะจัง
ออดินเราจบแล้ว ซื้อบัตรมาเยอะๆนะ จะได้เห็นอะไรที่แบบ in love นะคะ แล้วก็พอแหละ ครบแล้วเดี๋ยวลืมกัน
ละครเวทีปีหน้าละครเวที
ฟูเฮาฟูเฮา
ปีหน้าอีก ปีหน้าละครเวทีปีหน้าเดี๋ยว
ฟูเฮาเดี๋ยวถ้าเปิดเออไม่ใช่เขาเปิดกล้องแล้วแต่ว่าจะถ่ายตอนไหนเขากำลังอ่านคิวอยู่ แล้วก็ เรียนหนังสือก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเรียนแล้วค่ะ
ได้ไปเรียนแล้วมันไง ยังไม่ได้เรียน
วันพุธนี้เดี๋ยวจะไปเรียนอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไปถ่ายแบบที่ Japan มา
เจแปน
อุ้ย อย่าลืมซื้อด้วยนะคะหน้าปก Japan จะบอกว่าสวยมาก
อ้าวไม่ใช่แคท
สิงหาวันแม่ของ
หน้าปกแคท
Cash Magazine นะคะ
หน้าปกเจแปน
ปกสวยมากจะบอกทุกรูปสวยมากจริงๆ ใครไม่ซื้อ ก็ไม่ได้
ปีแล้วลูกเอ้ย
แย่สมัครสมาชิกแล้ว
อุ้ยสมัครสมาชิกไม่ต้องซื้อ
ใช่ส่งถึงบ้านเลยบ้าน
บ้านส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะสมัครสมาชิกยินดีด้วยนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ฝั่งข้างลมนอกเป็นไงบ้างคะสบายดีนะคะ สบายดีค่ะ สบายดีได้ยินข่าวสารครบนะคะย่าอ่อน โอ้ไม่อ่อนบอก โอเคค่ะพรุ่งนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเอ้ยไม่พักสิ
คุณย่า
พรุ่งนี้วันจันทร์แม่แม่ทำงานเนทพักว่า
จันทร์
อ๋อพักผ่อนเน้นพักผ่อนค่ะ
พัก
แล้วก็ไปเรียนวันพุธค่ะ แล้วเจอกันนะ
คิดถึงอ่ะ
โอเค วันนี้ทุกขอบคุณทุกคนนะคะที่มาทั้งอยู่ข้างในและข้างนอกนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
จะไม่ได้เจอในหลายวันเลยอ่ะ
ไปแล้วนะ ในเอาเป็นซ่อ
ดราม่าดราม่าไง
อะไรนะ
คิดหอดร้ายหลาย
แม่บอ
แอคชั่น
เสียง คนนี้ต้นเสียงไงนะเมื่อกี้ข้างในอ่ะ
เสียง ต้องกินกับโรตีด้วย
โรตีอ่ะเฮ้ยพึ่ง เฮ้ยพึ่ง ได้ยินถูกใช่ไหม
ถูกถูก
ถูกโรตีถึงจะกินกับสายไหมได้
ไม่งั้นเจ็บคอตาย
แน่นึกว่าตะโกนอะไรอะตกใจหมดเลยอะแก้ทัน
มีเลย
อ๋อโรตีถูกแล้วนะ
โรตีสายไหมไง
โอเคโรตีใส่ไหม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ได้
ไปแล้วนะ
ไม่จะไปแล้ว
บ๊ายบาย คิดถึงด้วยนะ คิดถึงกันด้วยนะ ไม่ได้เจอหลายวัน
คิดถึงทุกวันเลย
คิดถึง ยามข้างนอกไปแล้วนะคะ เจอกันนะ 안녕하세요
มองเห็นเหรอ
감사합니다. 사랑 사랑 사랑해요. See you tomorrow. See you next time. บ๊ายบาย กลับวันไหนอ่ะ เอา ภาษาอังกฤษดิ When you come back Korea? อ๋อ โอเค เออ ใช่
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
um you you come to see me is a dancing okay Four August
สี่สามถึงสี่
ยาม อ๋อ three or four
ไม่ใช่ทีนะโฟ
อ๋อ three and four three and four
ทีโอโฟสาม เดินมาใกล้ๆกันมา
พอแล้วก่อนที่คนจะว่าเนี่ยฝึกไปก่อนนี้ ไปแล้วนะ
คืออะไรอ่ะ
bye bye
อ๋อโอเค
bye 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 สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ